ปลดล็อกโชคชะตาราศีครับสำหรับชาวราศีพิจิกครับ มาดูกันว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ คุณชีวิตคุณกำลังดึงดูดสิ่งดีๆได้เข้ามานะครับ พลังงานของไพ่จะบอกอะไรกับคุณบ้างนะครับ ก็มาดูกันสำหรับชาวราศีพิจิกครับ คนใหม่ที่บังเอิญมาเจอช่อง Tarot Knowledge Oracle นะครับ ปัญญากับไพ่ยิปซีเนี่ย ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ให้กับคลิปนี้เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นนะครับ และเป็นกำลังใจในการทำช่องในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ มาดูกันชาวพิจิกครับว่า ปี สองพันยี่สิบห้า คุณกำลังดึงดูดสิ่งดีๆใดเข้ามา Juno ครับ Partnership ครับ หมายเลขสามหนึ่ง ไพ่ใบนี้เนี่ยอาจจะเป็นพลังงานของความรักเนาะ คุณกำลังดึงดูด Partnership Partner ตรงนี้อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน มีคนชวนคุณไปลงทุนทำธุรกิจด้วยกันนะครับ หรืออาจจะเป็นคู่นะครับที่เข้ามา คนโสดก็อาจจะเป็นแนวโน้มของการมีคู่ที่เข้ามาก็ได้นะครับ แล้วก็มี ไพ่ Taurus ครับ Cultivate ความอุดมสมบูรณ์นั่นเอง ไพ่ความอุดมสมบูรณ์เข้ามานะครับ ไพ่ของความมั่นคงเข้ามา พลังงานของพฤษภครับ เป็นพลังงานของธาตุดิน บอกถึงความมั่นคง บอกถึงความอุดมสมบูรณ์ บอกถึงการเติบโตนะครับ ในตำแหน่งอาชีพการงานธุรกิจของคุณก็ได้ ในไพ่ใบนี้ จูโน่นะครับ partner เนี่ย มันอาจจะเป็นในลักษณะของ งานที่คุณทำนะครับ การงานความรักนะครับ ให้คุณเชื่อใจในตัวคุณเองนะครับ หรือ อาจจะพูดถึงในเรื่องราวของ ความรักในการทำงานนะครับ ของคุณอาจจะสร้างผลลัพธ์ของความมั่นคงให้กับคุณก็ได้ สุขภาพในด้านการเงิน สุขภาพในด้านของความสัมพันธ์ ต่างๆเนี่ยดูเป็นสิ่งที่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะครับ หรือมีความโชคดีนะครับ ทางการเงิน ต้องบอกว่าสำหรับบางคนมันคือศักยภาพของการเติบโตของตัวคุณก็ได้ไปในอาชีพ ไปในธุรกิจ หรือการหา balance นะครับของ การใช้ชีวิตของคุณก็ได้ คุณกำลังเหมือนคุณกำลังสร้างสรรค์ ผลงานบางอย่างขึ้นมา เพราะว่าอะไรนะครับ ผมเห็นการเบ่งบานของดอกไม้เนี่ยทั้งสอง ทั้งสอง ใบเลยนะครับ มันก็อาจจะเปรียบเสมือนว่าคุณกำลังดึงดูดของการเบ่งบาน ความโชคดี ความรักนะครับ บางอย่างเข้ามาหาคุณ อะไรที่คุณทำด้วยความรักอะ สิ่งนั้นจะขยาย อะไรที่คุณทำด้วยความสุข สิ่งนั้นจะขยาย หรือพลังงานที่คุณส่งออกไปว่าคุณต้องการอะไรกับจักรวาล สิ่งนั้นก็จะขยายนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย แมสเสจ ที่ขึ้นมาเลยคือการเชื่อใจ การไว้วางใจทั้งในตัวคุณเองนะครับ หรือใน อ่า กระบวนการต่างๆด้วย มาดูเพิ่มเติมนะครับว่าชาวพิจิก คุณกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามา The Magician ครับ King of Cups อืม The Magician King of Cups เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีความสามารถ และเป็นคนที่ จัดการหรือควบคุมกับสถานการณ์ต่างๆได้ จัดการอารมณ์ของตัวเองได้นะครับ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ Nine of Wands Hierophant ครับ บางคนเนี่ยอาจจะมี ทักษะความสามารถในการ ใช้จิตวิทยา Healing บำบัดรักษาการพูด การสื่อสารนะครับ หรือ ปัญญาที่คุณมี หรือคุณอาจจะมีไอเดีย เกิดขึ้นมาในการแบบ ผลิตผลงานชิ้นงานบางอย่างก็ได้ บางคนอาจจะอยู่ในสายอาชีพของที่ปรึกษาครู นักวิชาการ นักอ่านไพ่นะครับ คือคุณอยู่ในอาชีพไหนก็ได้ ผมมองว่า มันคือถ้าคุณอยู่ในอาชีพที่คุณรัก สิ่งนั้นก็จะดึงดูดกับโอกาส การเงิน โอกาสความสำเร็จในงานเข้ามาหาคุณ ผมมองว่าในปีหน้าเนี่ยคุณกำลังดึงดูดหน้าที่ความรับผิดชอบใหญ่ๆด้วย ที่จะต้องดีลกับหลายๆคน ดีลกับทั้งลูกค้า ดีลกับเจ้านาย หรือเพื่อนร่วมงานของตัวคุณเอง แต่ด้วยศักยภาพด้วยความสามารถของคุณเนี่ย คุณสามารถที่จะ ทำได้ คุณกำลังดึงดูดสถานการณ์ที่บางคน Nine of Wands เนี่ย มันเป็นในลักษณะของคุณต้อง คุณต้องชัดเจนในตัวเอง ชัดเจนในเป้าหมาย แล้วก็ ต้อง protect ตัวเองด้วยนะครับ protect ตัวเองในที่นี้คือ มันอาจจะมีการแข่งขันในองค์กร มีการแข่งขันในธุรกิจ มันอาจจะมีบางช่วงที่คุณรู้สึก เฮ้ย มันจะไปได้ไหม มันจะไปต่อได้ไหม เราจะทำได้ไหม อะไรแบบนี้ มันอาจจะมีความกังขาในตัวคุณเอง แต่ไพ่ The Magician บอกว่าคุณสามารถที่จะ adapt ปรับเปลี่ยน หรือคุณมีสกิล มีทักษะอะไรต่างๆ อยู่แล้วในตัวคุณ คุณแค่ต้องเชื่อใจนะครับ เชื่อใจแล้วก็ทำมัน เนี่ย Seven of Wands ขึ้นมาอีกนะครับ คุณกำลังดึงดูดสถานการณ์บางอย่าง สำหรับบางคนอาจจะเป็นการทำงานแล้วแบบเครียดกับตัวเอง แบบ ต้องทำ ต้องแบบ ต้องลำบาก ต้องดิ้นรน ต้อง อะไรแบบนั้น มันอาจจะมีความคิดเหล่านี้ขึ้นมา แต่ผมมองว่ามันไม่ใช่เลย สำหรับคุณ คุณอาจจะใช้ ทำอย่างเต็มที่ดีที่สุดคือสิ่งที่ดีใช่ไหมครับ แต่มันไม่ต้องใส่ความรู้สึกว่าต้องดิ้นรน ต้องลำบาก ต้องแบบอะไรแบบนั้นนะครับ มันมีกฎของการทำน้อยแต่ได้มาก คือเราทำสิ่งสิ่งไหน เราทำธุรกิจเราทำงานด้วยความรัก แต่เราปล่อยวางผลลัพธ์ไปเลย ผลลัพธ์มันจะมาเป็นยังไงก็ไม่เป็นไร เหมือน ผมเข้าใจในการทำธุรกิจหรือในการทำงานค้าขายอะไรก็ตามที่เราต้องการกำไรใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราไปโฟกัสที่กำไร โฟกัสที่แบบ เฮ้ย กำไรได้น้อย กำไรได้น้อย น้อยจัง เดือนนี้ขาดทุน เดือนนี้แบบ จะรอดไหม คุณลองสังเกตดูว่ามันเป็น low vibration ทันที เพราะว่ามันคือความรู้สึกข้างในของคุณมันเป็นความกลัวละ แต่ไพ่ cultivate มันบอกว่าความอุดมสมบูรณ์มันกำลังเกิดขึ้น ดังนั้นผมมองว่าสำหรับชาว ราศีพิจิกเนี่ยนะครับ ใต้สำรับเป็น Hermit อีก บอกถึงอะไร บอกถึง การกลับเข้ามาปรับที่ข้างใน คุณไม่ได้มีไพ่เงินอะไรเกิดขึ้นมาเลย มันเป็นไพ่บุคคลทั้งนั้นเลย เป็นไพ่คนทั้งนั้นเลย นั่นแสดงว่าคุณกำลังดึงดูดกับสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณเติบโต ในแต่ละเวอร์ชันของคุณ แต่ถ้าถามว่าการเติบโตตรงนี้ทำให้คุณได้รายได้ มีอาชีพที่มั่นคงได้ไหม ได้แน่นอน มีชีวิตที่มั่นคงได้ไหม ได้แน่นอน บางอย่างนะครับ Ace of Swords เนี่ย บางอย่างที่คุณรู้สึกว่า มันเป็นทุกข์ สถานที่ที่ไม่มีความสุข ผู้คนที่ไม่มีความสุข หรืออะไรบางอย่างที่คุณสร้างเงื่อนไข มามัดตัวคุณเอง คุณอาจจะต้องแบบกลับไปแก้ตรงนั้น เพื่ออะไร เพื่อเปิดล็อก กับ ความสำเร็จของคุณ บางคนอาจจะแบบมีโอกาสเข้ามาแต่แบบ เฮ้ย ฉันไม่กล้า คุณอาจจะต้องลองทำดูก่อน แล้วคุณก็ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆปรับตัวหรือเติบโตไปกับสิ่งนั้น Seven of Wands ขึ้นมาด้วยครับ มันเหมือนเป็นการแบบ ตั้งแง่ ตั้งแง่ ตั้งไม้ป้องกัน ตั้ง ตั้งไม้ protect อะ มันเหมือนกับว่าชีวิตของคุณสำหรับบางคนอาจจะรู้สึกว่าฉันต้องดิ้นรน ฉันต้องเหนื่อยถึงได้อะไรบางสิ่งบางอย่างมา ซึ่งมันคือ mindset ที่เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กเนาะว่าต้องทำงานหนัก ต้องเหนื่อย ต้อง นั่นต้องนี่ถึงจะได้เงินเงินหายากเงิน อะไรแบบนั้น แต่เมื่อในยุคนี้มันเป็นยุคพลังงานใหม่ ยุคพลังงาน ยุคการตื่นรู้ ยุคจิตวิญญาณนะครับ คุณอาจจะสังเกตเห็นดู YouTube ก็ได้ว่ามีคนมาสอนเรื่องกฎแรงดึงดูดเรื่องการปรับพลังงานเยอะแยะมากมาย ซึ่งนั่นแหละครับ เราไม่จำเป็นต้องทำ หรือต้องใช้ชีวิตให้มันยากลำบากอะ แต่เราอะเลือกใช้ชีวิตให้มันมีความสุข ให้มันโฟลว์ให้มันสบายได้ คุณอาจจะเห็นก็ได้ครับว่า เออ บางทีเราไม่ต้องแบบ ไม่ต้อง ดิ้นรน หรือไม่ต้องแบบเหนื่อยมาก แต่เราได้ผลลัพธ์ ที่ดี ก็ได้ มันอยู่ที่การเลือกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองมาดูหน่อยว่าคุณกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามา ผมมองว่ามันคือ challenge อะ มีการดึงดูด challenge หรือบททดสอบ ซึ่งการมาของการเติบโตในศักยภาพของคุณด้วย นะครับ คุณกำลังดึงดูดสิ่งดีๆใดเข้ามา ไพ่ครูใหญ่ครับ เงินตำแหน่งเงินรายได้นะครับ เงินจากประสบการณ์อาชีพของคุณจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับตัวคุณ แล้วก็ไพ่ นะครับ Gentle Breeze ครับ เรื่อยๆ ชิลๆ สบายๆ แล้วก็ไพ่ สบายๆ ลักชูขึ้นมา มันกำลังดึงดูดกับอะไรที่ทำให้ชีวิตของคุณสบายขึ้นอะอะไรที่มันแบบ ไม่ใช่อะไรที่มันไม่ดีอะครับ มันก็กำลังจะออกไป และคุณก็กำลังแบบจะได้รับสิ่งที่ดีเข้ามาหาคุณ ในไพ่ครูใหญ่นะครับ หมายเลขสามสิบหกเนี่ยบอกถึงอะไร บอกถึงความเป็นผู้ใหญ่หน้าที่ความรับผิดชอบ ซึ่งไพ่บุคคลขึ้นมาคือคุณก็ต้องรับผิดชอบ ชีวิตของตัวคุณอยู่แล้วเนาะ จริงๆแล้วคุณจะใช้ชีวิตแบบไหน มันไม่ได้ มันไม่ได้ผิดอะ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณต้องใช้ชีวิตในคลื่นความถี่ที่สูง หรือพลังงานของความสุข พลังงานของความรักนะครับ หรือการแบ่งปันขึ้นไป ปัญญาองค์ความรู้บางอย่างของคุณจะสร้างเงินให้กับคุณอย่างมากนะครับ คุณบางคนอาจจะอยู่ในตำแหน่ง ของวิชาการ ฝ่ายบุคคล การพัฒนาบุคคลนะครับ เก่งในงาน เก่งในการอ่านใจคนอะไรแบบเนี้ย ดังนั้นเนี่ยเงินนะครับ หรือรายได้ที่มากขึ้นมันอาจจะมาจากตำแหน่งก็ได้ บางคนอยู่ในระดับบริหาร ผู้บริหารอะไรแบบนั้น หรืออีกอย่างหนึ่งเลยคือ สิ่งที่คุณจะดึงดูดเข้ามา มันจะมาจากการจัดการทางอารมณ์ของคุณด้วย เมื่อคุณรู้สึกสบายกับชีวิต รู้สึกมีความสุขกับชีวิต คุณจะเห็นว่า เออ คุณจะดึงดูดบางสิ่งบางอย่างเข้ามาได้ง่ายๆมากๆ สถานการณ์บางอย่างที่มันดูเหมือนยาก แต่มันจะง่ายขึ้นอะไรแบบเนี้ยจริงๆนะครับ และในไพ่สบาย ในไพ่ใบที่สองนะครับ ตรงนี้บอกถึงอะไรนะครับ ทุกอย่างในชีวิตของคุณมันดำเนินไปตามกระบวนการของมันนะครับ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องอึดอัด มันจะโฟลว์ไปในในวิถีทางของมันนั่นเอง งานของคุณก็คือทำไปเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆ อะไรแบบเนี้ย อาชีพแบบชิลๆ สบายๆ บางคนอาจจะทำอาชีพแบบ อินฟลูเอนเซอร์ บางคนอาจจะเป็นนักเขียน นักศิลปะอาชีพ บางคนที่เกี่ยวกับจินตนาการไอเดียอะไรบางอย่างก็ได้เนาะ คุณจะมีเงินใช้ มีเงินลงทุนนะครับ มีเงินแบ่งปันอะไรแบบเนี้ย ดูแบบได้เที่ยวได้ใช้ ได้เติมเต็มตัวเองด้วย บางคนอาจจะมีเงินไปแบบ ไปปฏิบัติธรรม ไปแบ่งปันอะไรแบบเนี้ย หมายเลขหกสิบเก้าในไพ่ใบนี้คือความสบายสบายนะครับ สบายสบายมันก็ตามไอ้นี่เลยนะครับ บางคนอาจจะเป็นแบบ มีคนเลี้ยง เออ ได้เงินมาง่ายๆ มีคนเลี้ยงสบายๆนะครับ บางคนแบบมีเงินบำนาญ บางคนเป็นคนที่เก็บค่าเช่าได้ค่าเช่าอะไรแบบนั้นก็ได้ ทำน้อยแต่ไม่ลำบากเนี่ยในไพ่ใบเนี้ยที่ผมพูดพูดอะครับ มันคือการที่แบบเราอาจจะทำน้อยแต่ผลลัพธ์อะมันได้เยอะก็ได้ มีรายได้คือของคุณอะรายได้ของคุณมันมาจากรายได้ประจำจากอาชีพของคุณอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าคุณอยากจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นก็อาจจะต้องลองมองหาโอกาสต่างๆ งานอิสระนะครับ บางคนอาจจะแบบเจอเจ้านายที่ดี ลูกน้องที่ดี support สนับสนุนกัน มันก็ทำให้ผลงานหรือธุรกิจหรือองค์กรของคุณเนี่ยมัน run ไปได้อย่างอย่างเต็มที่ มีเงินไม่ขาดมือนั่นเองนะครับ มีเงินเข้ามาง่ายๆนั่นเอง ไพ่ The Hermit เนี่ยกำลังบอกกับคุณนะครับว่ามันมีเขาเรียกว่า Money Flow อะครับ ที่มันเกี่ยวกับจิตวิญญาณของเราเนาะ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่คุณแบบไม่ต่อต้านการเงิน แต่รู้สึกขอบคุณเงินทุกๆจำนวนที่เข้ามาหาคุณ และทุกๆจำนวนที่คุณจ่ายออกไป คุณก็มีการสำนึกรู้คุณ มันจะทำให้พลังงานการเงินไหล โฟลว์ เข้ามาหาคุณมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้เลยสำหรับชาวพิจิก ขออ่อเริ่มอีกหนึ่งใบทำหลายราศีติดๆกันผมก็มีความมึนนั่นเอง ถ้าผมอ่านไพ่แบบราศีแบบกลับกันบ้างในการอ่านคลิปต้องขออภัยนะครับ ผมมึนจริงๆ ข้อมูลมันเยอะมากๆครับ คำแนะนำสำหรับชาวราศีพิจิกครับ ในการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ปี สองพันยี่สิบห้า ว้าว Joy and Delight ครับ สนุกสนานความสุข Open your heart to joy เปิดใจ เปิดโอกาส อนุญาตให้ตัวเองได้มีความสุข อนุญาตให้ตัวเองได้ ได้ enjoy กับชีวิตในปัจจุบัน นี่คือสิ่งที่ไพ่กำลังบอกกับคุณ มันคือ message ที่ทำให้คุณจะดึงดูดกับสิ่งดีๆเข้ามา Joy and Delight มีความสุขกับชีวิตในปัจจุบัน แล้วก็อนุญาตให้ตัวเองได้มีความสุขบ้าง คุณแบบได้สนุกสนาน ได้เล่นเป็นเด็กครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ ลองแบบ ลอง คือผมจะบอกยังไงดี พอเราโตมาเป็นผู้ใหญ่ครับ มันมีหลายอย่างที่เราทำให้เราสูญเสียการเป็นจิตวิญญาณของความเป็นเด็กไป เรากลัวสายตาผู้คน เรากังวลกับความคิดของคนอื่น เราเรามัวแต่คิดว่าคนอื่นเขาจะคิดหรือรู้สึกกับเราอย่างไร ถ้าเราทำแบบนั้นทำแบบนี้ คือเราใช้ชีวิตบนสายตาคนอื่น จนหลงลืมการเป็นตัวเองบางอย่างไป ดังนั้นผมมองว่าในไพ่ใบนี้คือ คุณอาจจะลองทำอะไรที่แบบเป็นเด็ก คุณอาจจะลองทำในอะไรที่แบบคุณไม่เคยทำ แต่ในการลองทำอะไรที่คุณไม่เคยทำ มันไม่ใช่เป็นการทำอะไรที่แบบ คุณเดือดร้อนหรือคนอื่นเดือดร้อนอะไรแบบเนี้ย ทำอะไรที่มันง่ายๆ โฟลว์ๆ สบายๆ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณได้แบบได้ enjoy กับชีวิตนะครับ อืม แล้วคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามามากๆนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้เลยสำหรับชาวพิจิกครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ